จังหวัดศรีสะเกษครับสกัดยาเสพติดชายแดนยึดยาบ้ากว่า สองแสน เม็ดของกลางมูลค่านับล้านบาทนะครับผู้ต้องหา หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด รายพร้อมเตรียมออกหมายจับเครือข่ายใหญ่เพิ่มอีกเจ็ดรายระดมกวาดล้างอย่างต่อเนื่องในการสกัดลำเลียงยาเข้าสู่พื้นที่ครับ เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม เวลา สิบนาฬิกานะครับที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษครับพลตำรวจตรีสุภชัยศักรินพนิชยกุลนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับนายสุริยาบุตรจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองรวมถึงเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมกันแถลงผลการจับกุมคดียาเสพติดในช่วงของวันที่ หนึ่งถึงสิบสาม ตุลาคมนะครับซึ่งจากการปฏิบัติการดังกล่าวเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้รวมทั้งสิ้นนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนของกลางยาบ้าจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เม็ดและยึดทรัพย์สินของผู้ต้องหานะครับได้รวมมูลค่าประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทซึ่งการจับกลุ่มครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างภาคส่วนต่างๆทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดศรีสะเกษครับ ทั้งนี้ครับสำหรับการปราบปรามเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดรายสำคัญในเดือนตุลาคมชุดปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยชุดปฏิบัติการ สองสามแปด พิทักษ์นครลำดวนซึ่งประกอบไปด้วยตำรวจทหารฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่เรือนจำนะครับก็สามารถสืบสวนติดตามและก็จับกุมผู้ค้ายาเสพติดรายสำคัญได้หนึ่งเครือข่ายนะครับจำนวนห้ารายผู้ต้องหาสี่คนของกลางยาบ้า หนึ่งแสนเก้าหมื่น เม็ดครับยึดทรัพย์สินรวมมูลค่าประมาณ เก้าแสนสองหมื่น บาทซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องอีกเจ็ดรายครับทางด้านพลตำรวจตรีสุภชัยศักรินพนิชยกุลนะครับเปิดเผยว่าการจับกุมครั้งนี้สะท้อนถึงความร่วมมืออันเข้มแข็งของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายในการปราบปรามผู้ค้ายาเสพติดอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนและก็ลดปัญหาอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษครับและก็ขอความร่วมมือนะครับจากพี่น้องประชาชนและสถานประกอบการทุกแห่งในการแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นผู้เสพผู้ค้าหรือผู้ใช้สถานประกอบการในการกระทำผิดโดยสามารถแจ้งข้อมูลได้ผ่านทางสายด่วนยาเสพติดนะครับหนึ่งห้าเก้าเก้าสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งหรือว่าแอปพลิเคชัน Police I Alert You นะครับและที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษสายด่วนหนึ่งห้าหกเจ็ดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถดำเนินการปราบปรามและจับกุมผู้กระทำผิดได้อย่างเข้มข้นโดยการร่วมมือของพี่น้องประชาชนถือเป็นปัจจัยสำคัญในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเพราะนอกจากเจ้าหน้าที่รัฐจะดำเนินการจับกุมและปราบปรามแล้วนะครับข้อมูลจากชาวบ้านก็ถือว่าเป็นแรงสนับสนุนสำคัญที่ช่วยลดปัญหายาเสพติดและอาชญากรรมที่เกี่ยวเนื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ทางด้านนายสุริยาบุตรจินดาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็บอกว่าการปฏิบัติการนี้นะครับสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่กำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับโดยต้องดำเนินการอย่างจริงจังในทุกมิติทั้งการบังคับใช้กฎหมายการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนและการร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในการปราบปรามแหล่งผลิตและเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดครับซึ่งนโยบายของรัฐบาลก็เน้นการดำเนินงานตามกฎหมายไทยและหลักสากลอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะในพื้นที่แนวชายแดนและพื้นที่ตอนในนะครับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดการปิดล้อมตรวจค้นการทำลายเครือข่ายและการสืบสวนขยายผลผู้ต้องหายาเสพติดในทุกระดับนะครับจึงถือว่าการจับกุมผู้ต้องหาครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของยุทธการพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้และยุทธการสองสามแปดพิทักษ์นครลำดวนของจังหวัดศรีสะเกษครับทางนี้นะครับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยในสังกัดตำรวจภูธรภาคสามและจังหวัดศรีสะเกษยังคงเร่งรัดสืบสวนจับกุมผู้ค้ายาเสพติดในเขตพื้นที่รับผิดชอบพร้อมระดมกวาดล้างยาเสพติดในทุกมิตินะครับเพื่อสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดและลดปัญหาอาชญากรรมอย่างต่อเนื่องสำหรับประชาชนที่พบเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติดสามารถแจ้งได้ทุกช่องทางที่กำหนดนะครับโดยเจ้าหน้าที่ทั้งสายด่วนและแอปพลิเคชันเพื่อช่วยเจ้าหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ ชัดชัยพมาศถ่ายภาพจิตรภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน